สวัสดีครับคลิปนี้เรามาพูดถึงชาวราศีพฤษภกันบ้างนะครับ สำหรับชาวราศีพฤษภในเดือนมิถุนายนนี้ดวงดาวต่างๆโคจรอยู่ในลักษณะพิเศษที่ส่งผลต่อทั้งชีวิตบุคลิกลักษณะและการดำเนินชีวิต ในหลายๆด้าน ดังนี้ ลักษณะและนิสัยพื้นฐาน ราศีพฤษภมีดาวพฤหัสบดีเป็นดวงประจำราศีดาวแห่งความโชคดีการเจริญเติบโตและสติปัญญาธรรม ให้พฤษภโดยปกติเป็นผู้มีบุคลิกนิ่งสงบอดทนละเอียดรอบคอบ และมัธยัสถ์อารมณ์ค่อนข้างนิ่งและเยือกเย็นแต่ก็มีสไตล์ที่หนักแน่นมั่นคงตามความเป็นกั้นดินธาตุ แต่ในเดือนนี้ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำกายโคจรมาอยู่ที่ราศีจนถึงต้นเดือนกรกฎาคมส่งผลให้บุคลิกอารมณ์ และพฤติกรรมของพฤษภร้อนแรงมากขึ้นอดทนน้อยลงอาจมีอารมณ์รุนแรงโมโหง่ายขี้โวยวายมากยิ่งขึ้น ด้านการงาน พฤษภเป็นราศีที่มีความพยายามสูงขยันและอดทนในการทำงานอยู่แล้ว แต่เดือนนี้ดาวเสาร์ดาวแห่งความเฉยชาอุปสรรคโคจรมาอยู่ในราศีเพื่อนจะมีผลให้การงานหรือโปรเจกต์ต่างๆเจอปัญหาอุปสรรคล่าช้าติดขัดดังนั้นพฤษภต้องใช้ความพยายามมากขึ้นต้องมีสติและความอดทนสูงในการฟันฝ่าอุปสรรค อย่างไรก็ดีดาวพฤหัสบดีดาวแห่งโชคลาภและการเติบโตโคจรมาอยู่บริเวณดีต่อการงาน จึงยังคงช่วยส่งพลังบวกให้การงานมีโอกาสประสบความสำเร็จและเจริญรุ่งเรืองแต่ก็ต้องผ่านอุปสรรคและความยากลำบากมาก่อน ซึ่งพฤษภก็มีศักยภาพที่จะทำได้ การเงิน ในด้านการเงินดาวพฤหัสบดีที่อยู่ดีนี้ยังช่วยส่งเสริมโชคลาภให้กับพฤษภด้วยจะมีเงินทองไหลมาเข้ากระเป๋ามีรายได้เสริมโบนัสเงินปันผลหรือการขายสินทรัพย์สิ่งของที่ทำให้มีกำไรแต่ดาวเสาร์ก็มีผลทำให้เกิดค่าใช้จ่ายรายรับรายจ่ายที่ไม่คาดฝัน ดังนั้นพฤษภต้องยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงใช้จ่ายอย่างระมัดระวังวางแผนการเงินอย่างรัดกุม จะได้ไม่ต้องประสบปัญหาขาดสภาพคล่อง การเรียน นักเรียนนักศึกษาชาวพฤษภจะได้รับโชคมากกว่าจากดาวพฤหัสบดีนี่เองถือเป็นเดือนที่เหมาะกับการเรียนการอ่านการค้นคว้าหาความรู้ใครที่สอบหรือจะมีการประเมินผลก็น่าจะผ่านไปได้ด้วยผลงานที่น่าพอใจ แต่ก็ต้องระวังไม่หย่อนยานหรือมัวแต่สนุกเฮฮากับเพื่อนจนละเลยการเรียนต้องยึดมั่นกับการวางแผนและความมานะบากบั่นเอาไว้ด้วย การเดินทางในเรื่องของการเดินทางเป็นเดือนที่พฤษภค่อนข้างมีโอกาสต้องเดินทางค่อนข้างมาก จะมีทั้งการเดินทางไกลและการเดินทางใกล้อาจเกี่ยวข้องกับการติดต่อธุรกิจ เรื่องงานหรืองานพิธีการก็ได้ดาวพุธที่ดีเกื้อกูล การเดินทางก็ช่วยลดอุปสรรคต่างๆได้บ้างแต่ก็ยังต้องระวังความปลอดภัยจากการเดินทางอย่าประมาทและต้องวางแผนการเดินทางล่วงหน้าให้ดี สุขภาพและอารมณ์ ในด้านสุขภาพอารมณ์ดาวพระอาทิตย์และดาวเสาร์นี้จะทำให้พฤษภมีความเครียดมากขึ้นรู้สึกหงุดหงิดโมร่นใจง่ายอาจกระทบต่อร่างกายทำให้เกิดอาการเจ็บป่วยหรือหลับนอนไม่สนิทควรฝึกสมาธิ ผ่อนคลาย สำหรับคนที่เกิดราศีพฤษภนั้น พวกเขามักจะมีบุคลิกที่มั่นคง เป็นผู้มีความอดทน และมุ่งมั่นในสิ่งที่ตนเองทำมีความซื่อสัตย์และจริงใจ แต่บางครั้งอาจดูเป็นคนที่ดื้อรั้น และยึดติดกับความคิดของตนเองมากเกินไป ซึ่งในด้านดวงชะตาของพวกเขานั้น มีทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนที่น่าสนใจ ดังนี้ ดวงสมพงษ์ของราศีพฤษภ ตามความเชื่อทางโหราศาสตร์ ราศีพฤษภมีดวงสมพงษ์คือสิงโต ราศีสิงห์ และพิจิก ราศีธนู ซึ่งสองราศีนี้ถือว่าเป็นราศีที่มีความกลมกลืน และเสริมพลังให้กันและกันได้เป็นอย่างดี ราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดเดือนสิงหาคมเป็นราศีที่มีความมั่นใจ และมีพลังในตัวเองมีความคิดสร้างสรรค์ และรักการเป็นผู้นำมีความกระตือรือร้นในการทำสิ่งต่างๆ ซึ่งจะช่วยเติมเต็มพลังให้กับราศีพฤษภที่บางครั้งอาจขาดแรงบันดาลใจ ส่วนราศีธนูหรือผู้ที่เกิดเดือนพฤศจิกายน เป็นราศีที่มีมุมมองที่กว้างไกลรักการผจญภัย และมีความคิดสร้างสรรค์สูงมีความเป็นตัวของตัวเอง ซึ่งจะทำให้ราศีพฤษภที่มักจะติดอยู่กับความเป็นระเบียบเกินไปได้เปิดโลกทัศน์ใหม่ๆ และมีความยืดหยุ่นมากขึ้น การมีสมพงษ์เป็นราศีสิงห์และธนูจะทำให้ราศีพฤษภมีพละกำลังแรงบันดาลใจ และมุมมองใหม่ๆ ส่งเสริมให้พวกเขาประสบความสำเร็จ และมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน รวมทั้งการสร้างสรรค์ผลงานต่างๆ คู่ราศีเสริมดวง นอกจากดวงสมพงษ์แล้วยังมีบางราศีที่ถือว่าเป็นคู่เสริมดวงให้กับราศีพฤษภอีกด้วยมีตามนี้ครับ 1. ราศีกรกฎ คนราศีกรกฎมีลักษณะนิสัยที่ค่อนข้างตรงข้ามกับคนราศีพฤษภคือเป็นคนที่ชอบความท้าทาย มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และรักการเปลี่ยนแปลง ซึ่งจะช่วยให้ราศีพฤษภที่มักจะยึดติดกับกฎเกณฑ์และขั้นตอนมากเกินไปนั้น ได้เปิดโลกทัศน์ใหม่ๆ และมีความยืดหยุ่นมากขึ้น 2. ราศีตุล ราศีตุลเป็นราศีแห่งความสมดุล และการให้อภัยพวกเขามีจิตใจที่อ่อนโยน รักสันติ และมีทักษะในการประนีประนอม ซึ่งจะช่วยคลายความตึงเครียดและผ่อนคลายจิตใจของคนราศีพฤษภได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้ยังช่วยให้ราศีพฤษภมีความยืดหยุ่นมากขึ้น และรู้จักให้อภัยตนเอง และผู้อื่นได้มากขึ้น 3. ราศีกุม ราศีกุมเป็นราศีแห่งปัญญาและคอยเปิดมุมมองใหม่ๆ ให้กับผู้อื่น พวกเขามีความคิดสร้างสรรค์รักการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลคุณสมบัติเหล่านี้จะช่วยสร้างแรงบันดาลใจ และจุดประกายความคิดสร้างสรรค์ให้กับคนราศีพฤษภทำให้พวกเขาก้าวข้ามกรอบความคิดแบบเดิมๆของตนเองได้ การมีคู่เสริมดวงเหล่านี้จะทำให้ราศีพฤษภได้รับพลังบวกและมุมมองใหม่ๆ ช่วยเติมเต็มจุดบกพร่องต่างของตนสร้างความสมดุลและก้าวข้ามข้อจำกัดของตัวเองได้อย่างน่าอัศจรรย์ ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในเดือนมิถุนายนจะมีทั้งดีและท้าทายในด้านความรักโดยแยกได้เป็นสองกลุ่มคือกลุ่มคนที่มีคู่ครองแล้วและคนโสดดังนี้ ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวราศีพฤษภที่แต่งงาน หรืออยู่ในสถานะมีคู่ครองอยู่แล้ว ดวงความรักของคุณจะมีทั้งที่ดีและยากลำบากในเดือนนี้ เนื่องจากได้รับผลจากการเคลื่อนผ่านของดาวศุกร์และดาวเสาร์ในราศีกรกฎกล่าวคือจะมีช่วงเวลาที่คุณและคู่ครองของคุณรู้สึกผูกพันกันมีความเข้าใจกันรักใคร่ปรองดองมีเวลาให้กันอย่างอบอุ่นและผ่อนคลาย แต่ในขณะเดียวกันดาวต่างๆก็จะส่งผลให้เกิดความคิดแตกแยกมีความเห็นไม่ตรงกันมีการโต้เถียงกันบ่อยครั้งคุณและคู่ครองอาจรู้สึกท้อแท้เบื่อหน่ายเริ่มรังเกียจกันหากขาดการสื่อสารที่ดีและไม่มีการผ่อนปรนเข้าหากันอาจนำไปสู่การทะเลาะวิวาทอย่างรุนแรงได้ สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับคู่รักทั้งหลายในเดือนนี้คือต้องรักษาไว้ซึ่งความรู้สึกเคารพนับถือซึ่งกันและกันอย่าปล่อยให้อารมณ์ชั่ววูบครอบงำ จนทำให้กล่าววาจาหยาบคายหรือก้าวร้าวหากพบปัญหาความขัดแย้งก็ควรใช้สติปัญญาในการไกล่เกลี่ยปรึกษาหารือกันด้วยความเข้าใจและเมตตาเพื่อรักษาสัมพันธภาพของคู่รักให้คงอยู่ต่อไป ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวราศีพฤษภที่ยังครองตัวเองอยู่ในช่วงเดือนนี้โอกาสที่จะพบรักใหม่ถือว่ามีอยู่ในระดับดีเนื่องจากอยู่ภายใต้ผลแรงดึงดูด จากดาวราหูทำให้คุณมีพลังดึงดูดผู้อื่น โดยไม่รู้ตัวมีเสน่ห์แฝงเร้นลับคนรอบข้างจะรู้สึกถูกดึงดูดมาหาคุณอย่างน่าประหลาดโดยเฉพาะคนเกิดราศีสิงห์หรือราศีพิจิกพวกเขาจะหลงไหลไปกับตัวคุณเป็นอย่างยิ่ง ด้วยดวงดาวที่เข้มแข็งในเดือนนี้คนโสดราศีพฤษภจะมีความมั่นใจในตัวเองกล้าเปิดรับโอกาสความรักใหม่ๆด้วยใจที่สบายคุณจะรู้สึกมั่นคงอิสระสีในการเลือกคู่แต่อย่างไรก็ตามคุณควรระวังการเข้าใจผิด หรืออาจเข้าใจรักกันไปเองในบางกรณีเพราะดาวศุกร์และราหูสร้างภาพลวงตาให้คุณหลงเข้าใจรักแม้ความรักของอีกฝ่ายมีต่อคุณนั้นเป็นเพียงเรื่องชั่วคราวเท่านั้น นอกจากนี้คนโสดราศีพฤษภบางคนอาจมีความนอกใจหรือมีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนพัวพันเกิดขึ้นในเดือนนี้ด้วย เนื่องจากมีทั้งดาวเสาร์และดาวราหูเข้ามาส่งผลทำให้ขาดสติและมีความรู้สึกที่ผิดวิสัยไปจากปกติจึงควรระวังอย่าไปสร้างปัญหาที่จะนำมาซึ่งความเสียใจในภายหลังด้วย โดยรวมแล้วเดือนมิถุนายนจึงเป็นเดือนที่ทั้งคนมีคู่และคนโสดราศีพฤษภต้องจัดการชีวิตความรักด้วยความระมัดระวังและสติสัมปชัญญะอย่างยิ่งเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาซับซ้อนตามมาในอนาคต ขอบคุณที่รับฟังคำพยากรณ์นี้คำพยากรณ์เป็นเพียงไกด์แนะนำในการดำเนินชีวิตเพียงบางส่วนเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยครับแต่สิ่งหนึ่งที่อยากบอกไว้ครับชีวิตมีขึ้นมีลงมีช่วงจังหวะชีวิตดวงชะตาเป็นเพียงส่วนหนึ่งในชีวิตแต่ทางเดินที่ลิขิตเองก็เป็นเป้าหมายสำคัญนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วติดตามฟังคลิปใหม่ๆนะครับเพื่อจะคลิปใหม่ๆจะได้ขึ้นหน้าฟีดทำให้ไม่พลาดสิ่งดีๆใหม่ๆ ที่จะมาแนะนำในเดือนต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ